ใส่แขน
อ่าใส่แขนแบ่งกันลูก
ใส่แขนซ้าย
เราต้องพากันทำบุญนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนแม่เก๋นะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาวัดนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาไหว้พระขอพรกันนะคะ วันนี้เราควงมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาคุมน้องๆนะคะ
นี่แล้วก็จะมีแม่กุ้งดีไซน์น้องเกลลี่ด้านหลังนะคะ วันนี้เราจะมาด้วยกันนะคะ เราต้องพากันทำบุญนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะ <laughs> นี่นี่นะคะ ทุกคนคนไม่เยอะนะคะ แล้วเราก็เดินห่างกับ ทุกคนผู้คนมากๆเลยนะ เว้นระยะห่างแล้วก็ใส่แมสกันเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เกลลี่ได้ไอติมกับดีไซน์แล้วนะคะแวะกินไอติมกันก่อนเนาะแล้วก็ไปไหว้พระกันค่ะ ไป นี่เขาก็มีร้านค้าประจำมาขายบนนี้นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะ มีกับข้าวมีของกินด้วยไป นี่เลยวันนี้คุณแม่นำดอกมะลิมาถวายที่วัดนะคะ ดอกมะลิหนึ่งพันพวงค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราจะมาไหว้พระกันเนาะ
ต้องเงียบๆนิดนึงนะคะ
<laughs> ไป คือใครจะมาช่วงนี้ก็คือมาได้เลยนะ เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะ ไม่แน่นเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ให้พี่ใหม่วางดอกมะลิบนโต๊ะก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาจัดดอกมะลิกันแล้วก็มาแกะก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปจุดธูปนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้แม่ก็เริ่มแกะแล้วนี่ เราต้องแกะออกหมดเลยใช่ไหม
จะเอาพลาสติกไปถวายเขาเหรอ
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดอกมะลิหนึ่งพันพวงนะคะ นี่ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ ดอกไม้ที่ทางร้านเขาแถมมาเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกัน แล้วก็จะไปไหว้หลวงพ่อทันใจกันค่ะ ไปกันเลย อันนี้นะคะ ต้องคนละสามพวงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเอาเยอะกว่านี้เราก็จะไม่ได้บุญนะคะ เขาเขียนไว้ข้างป้ายนี้นะคะ อันนี้รอบแรกนะคะ คุณแม่จะแก้บนก่อนนะคะ แล้วรอบที่สองก็จะมาอีกรอบนึงนะ อ่าพี่เกลลี่ ตอนนี้เรากำลังหยอดหยอดเงินใช่ไหมลูก
ใช่
อ้าว กับน้องนะ อ่ะไปจับมือกันเลยลูก จับมือกัน พี่เกลลี่รอน้องด้วย โอเค จับมือกัน หยอดไปเลย โอเคค่ะ ไปจุดธูปกันเลย
นี่จุดตรงนี้ค่ะ เออนั่นแหละจับใกล้ๆหน่อย หนูขอจับไว้หลังให้หน่อยค่ะ จะได้เดินไม่ออกมา
นี่นะคะ ตอนนี้แม่เกดไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำธูปที่เราไปไหว้เมื่อกี้นะคะ มาปักไว้ตรงๆแถวๆนี้เลย อ่าเขาก็จะมีที่ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย โอเค สบายใจกันยังคะ โอเคค่ะ
เราไปวัดกัน
ใช่ปะ
ใส่แขน
อ่า ใส่แขนแบ่งกันลูก
ใส่แขนซ้าย
ใส่แขนซ้ายนะคะ เด็กๆ อ้าว
อ่าดึงพร้อมกัน
ดึงด้วยค่ะ ได้ไหมคะ
นี่
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะด้วย ทุจ้าด้วยลูก ทุจ้าด้วยค่ะ
เอาละโตแล้ว
จ้า นี่นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราไหว้พระด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาจุดชมวิวนะคะ เป็นลานชมวิวนะคะ ของวัดพระธาตุดอยคำนะคะ นี่มีพระนอนใหญ่มากด้วยนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ตรงเขต
<laughs> ไปเดี๋ยวแม่เกดจะพาไปดูวิว นะคะ ว่าเป็นยังไง ว่าสูงแค่ไหนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นวิวนะคะ นู่น ตอนนี้เราอยู่สูงมาก นี่นะคะ อันนี้นะคะ สามารถเดินขึ้นบันไดมาได้นะคะ ถ้าใครแข็งแรงนะคะ หรืออยากนับบันไดก็สามารถทำได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราออกมาจากจุดลานชมวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดลูกนิมิตกันนะคะ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ทุกคน ไป เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ที่ปิดทองลูกนิมิตค่ะ นี่ถ้าเมื่อเราหยอดทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เราก็จะได้นี้คนละหนึ่งถุงนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆกำลังตีระฆังกันนะคะ นี่ วันนี้เราทำบุญเผื่อแฟนคลับด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามเราเป็นกำลังใจให้เรานะ ไป นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ตีระฆังไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเด็กๆจะเอาอะไรกันอีกนะคะไป นี่ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ พระ นี่นะคะ ออกมาเสร็จก็กินไอติมเหมือนเดิมใช่ไหมลูกจะกินอีกเนาะ เหมือนกันเลย ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ เราเดินตลาดนานมาก ป้าช่วยกันขนของใช่ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวไปทานข้าวกับเด็กๆก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย